Zombie Apocalypse.
ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ผมนาย Pop Xman นะครับ วันนี้ก็กลับมาในเกม Dan the Man นะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม อ่า เข้า mini story นะครับผม อ่า เราก็จะเข้ามาในปราสาทนะครับ ตอนนี้สองทับหนึ่ง สองคิดหนึ่งครับผม อ่า มาดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงมั่ง อะไรเนี่ย คลินิกคลินิกคืออะไร คลินิกคลินิกครับ อ่า มาแล้วครับ โอ้โห ทหารเต็มเลยครับผม อ่า เอา น้องนินจาล่ะครับ ไม่ยอมครับ ลุยเข้าไปเหมือนกัน เอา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  เป็นยังไงบ้างครับ หืม บาดเจ็บล้มตายเลยเทไปหมดเลยครับ อ้าวนี่ครับ เราก็ต่อยครับ เอ้า โดนยิงไปแล้วครับ นี่ครับ กระโดดทีไปก่อนครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ เจ้าปืนฟาดเราไม่ได้หรอกครับ ต่อยครับ อืม ไปต่อครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในปราสาทแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โห มีโล่ครับ อ่า เราก็แอบครับ นี่ครับ โอ้ ไม่ได้ครับ อ่าที่ท่านี้ครับ นี่ครับ หมัดนกกระเรียน เข้ามาดิครับ หมัดนกกระเรียนครับ นี่ครับ อืม ต่อยทะลุโล่ได้ครับ ท่านี้ นี่ครับ อ่า หมัดนกกระเรียนอีกทีครับ โอ้โห โดนชนครับ ไม่ทันครับ โอ้ย ไม่ทันครับ เล่นตัวมีปืนกันครับ โอ้กระโดดหลบครับ อื้อหือ กระโดดหลบน่าดูครับ นี่ครับ กระโดดถีบครับ เกมไหมครับ นี่ครับ โอ้โห โดนตีครับ จะรอดไหมครับด้านนี้ โอ้โห ทั้งโดนยิง โดนตี สารพัดเลยครับ อืม เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วครับ <laughs> เพิ่งจะเริ่มเกมมาครับ อืม อะไรครับ นี่ครับ หงายท้องไปครับ เก็บได้ เอ้ย ให้ครับ ให้แต้มพอจากเดิมเยอะเลยครับผม เออ ได้แอปเปิลครับ ไปต่อครับ เก็บได้เท่าที่จำเป็นนะครับ อ๋อ มีเด้งๆนะครับ โอ้ นี่กระโดดถีบไปก่อนครับ เล่นตัวมีปืนก่อนครับ โอ้ ให้ตามจากเดิมเยอะครับ อืม อะไรกระบอง พิตตีเราได้แอปเปิลครับ อืม ให้ตั้งมาจากเดิมเยอะครับ สีสวยเยอะ เพราะว่าคงอยู่ในปราสาทนะครับ ให้ก็เลยดีกว่าเดิม อ่า เราเด้งๆครับ เอา โอ้ย โอ้หล่น เออเด้งๆไปครับอ่าอยากได้ตังค์ครับ checkpoint ครับ อ่ากลับมาครับผมโอ้มีไฟลุกด้วยครับ ต่อยให้กันครับ เราจะต้องเด้งตรงนี้ก่อนครับ ดึมดึมดึม อ้าวไม่ถึงครับโอ้เกือบตกไปข้างล่างครับมีไฟ จำได้ครับมีไฟ ดึงดึงดึงอ่าถึงแล้วครับ หาร้านค้าครับผม ผมก็เข้าร้านค้าหน่อยละกัน อ่ามีเลือดเต็มครับกระดาวกระจายฟรี แต่ลุงก็ยังนั่งเหมือนเดิมครับแต่เราไม่เอาแล้วครับเพราะเลือดเราเยอะ อ่าเก็บตังค์ไปครับอ้าวเด้งอ้าวเด้งเด้งครับอ่าขึ้นมาข้างบนครับ โอ้ไฟกันอีกแล้วโดนตีครับโดนตีแบบงงๆเป็นตัวมีปืนก่อนครับนี่ไง มาตีมาตีโอ้โดนยิงอีกแล้วหืมเอาแอปเปิลก่อนครับ แอปเปิลสำคัญมากครับอ้าวอะไรหลบได้ครับอืม มีเด้งๆนี่แหละครับเลยงง นี่ครับเอาตัวนี้ก่อน นี่ครับจนมุมเสร็จแล้วครับนี่ครับกระโดดถีบนี่ครับกระโดดถีบ ถ้าหากินเราเลยครับ ต้องกระโดดถีบบ่อยๆครับเกมนี้ โอเคครับผม อะไรแหม่จะมาโดดตามโอ้โดนยิงอีกแล้วครับ อ๋อนี่โชริวเคนครับนี่ครับ กระโดดหลบครับใครขึ้นมาเราต่อยครับ กระโดดหลบครับไม่ถึงครับ เด้งอีกทีครับนี่นะครับ อ่ามีแท่นกระโดดครับ มาเยอะไม่กลัวเลยครับ มังนะ <laughs> โดนลุมจะหน้าแหกหมดแล้วครับอ่าโดดตรงนี้ได้ ดูตรงเกเลือดเลยครับหน้าปูดไปแล้วครับ อ่าขึ้นมาข้างบนแล้วครับผม ไปต่อครับ อ่าต่อยไปแล้ว โอ้ยโดนยิงอีกแล้วครับ โอ้เกือบโดนฟาดเลยครับ ทำไงดีครับ อืมของปลาเอ้าดาวกระจายครับ เอ้าเก็บไม่ได้ด้วยครับ ทำไมก็ไม่รู้ครับ เป็นดาวกระจายแล้วเก็บไม่ได้ครับทำไมไม่รู้ครับ ไม่อยากให้เรามีส่วนร่วมเลยครับ อ่าโดดไปครับ นี่ครับดาวกระจายทำไมตรงนี้เก็บไม่ได้บั๊กหรือเปล่าครับเกม ช่างมันครับ checkpoint อ่าไปต่อกันครับ อ่าไฟอีกแล้วครับไฟบ่อยเหลือเกินครับเลือดก็จะไม่เหลือแล้วครับได้แอปเปิลมาอันหนึ่งครับโอ้ไม่เคยเห็นทหารชุดนี้เลยครับ อะไรเนี่ยหัวแดงๆหลอกครับมีการหลอกก่อน เอาละครับโอ้ยโอ้โหพุ่งมาชนได้ด้วย หลบครับหลบครับ มีตัวเดียวเหรอไฟเนี่ย อืมนี่ครับไม่ไวเท่าเราครับ เราไวไปเยอะครับ เออนี่ครับอืมเลือดเหลือขีดเดียวครับผม ให้มันรู้กันครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับนี่หลบได้ครับนี่ครับอืมเป็นไงเลือดเหลือขีดเดียวครับ มันลุ้นจิตใจมากเลยครับอืม ตีไม่โดนครับ แอบครับหลบครับนี่ครับง้างมาแต่ไกลนี่ครับโดดถีบครับ เออโดดหลบได้ครับนี่ครับนี่ครับอืมเลือดเหลือขีดเดียวจะโชว์ครับนี่ครับนี่ครับเป็นไง ล่านครับผ่านไปได้ทั้งนั้นน่ะ <laughs> เลือดเหลือขีดเดียวครับผ่านไปได้ทั้งนั้นโอ้โหอยากได้มากเลยครับแอปปงแอปเปิล อืม เหมือนจังหวัดโชว์เลยครับ มีเลือดอยู่ขีดเดียวครับ นี่ครับนี่ครับเอาเข้าไปครับโอ้โดนยิงหลบได้ครับ นี่ครับนี่เป็นไง นี่ถ้าโดนเป้งเดียวหงายท้องไปเลย <laughs> เออ นี่ถ้าถ้าโดดไม่ผ่านนี่ฮาเลยนะครับหล่นไปตายนี่ฮามากครับ เออหลบไปก่อนครับ ไปข้างบนครับ หลบศัตรูครับ เพราะว่าเลือดขีดเดียวนี้มันคงไม่ไหวแน่ เอาได้เงินครับ checkpoint ครับ อ่ามาต่อกันเลยนะครับผม นี่ก็มีเปลวไฟครับผม แล้วก็ก็ต้องกระโดด มันยากไปไหมเนี้ย ตกไปคือตายอย่างเดียวเลยครับ เด้งๆครับเด้งๆครับ เด้งๆครับกัดจังหวะดิอ้าวหล่นอ๋อยังรอ เออ <laughs> เอาโดนไฟตายครับ <laughs> จะฟื้นเลือดไหมครับวันนี้ ไม่ฟื้นครับกลับไปจุด checkpoint เหมือนเดิมครับ มีเลือดขีดเดียว อ่ากลับมาใหม่ครับนินจาบินไปหมดแล้ว เอ้ยอ้าวหล่นอีกแล้วครับ เอ้ยเล่นยากมากเลยครับ ยิงเล่นยิงเล่นยากครับ อ่าเด้งๆอีกครับ ลงกัดจังหวะดีครับอ้าวได้แล้วครับขึ้นมาได้แล้ว มามีโล่มีโล่อ่ะหลบได้ครับ นี่ครับต่อยเข้าไป กิ้งมาทำไม หลบครับ อ่ายิงแน่ๆครับนะถีบเอาโดนตีครับถีบไม่โดนครับ นี่ครับถีบได้แล้วครับ กระเด็นนะครับตกไฟไป เราคงไม่เอาไปเอาแอปเปิลตรงนั้นแน่ครับ เพราะว่าอันตรายเกินไปครับ นี่ครับต่อยตรงนี้ครับ อาศัยจุดยุทธศาสตร์ที่ดีฝ่าครับ อืม มันไม่เห็นเราครับนี่ครับกระโดดถีบต่อยไปทีครับโอ้โดนตีไปที ต่อยตกไฟไปครับ อืมเราไม่ไปเอาแอปเปิลตรงนั้นแน่ครับเพราะอันตรายมาก เด้งครับเด้งครับ แล้วมีเมฆครับเพิ่งเห็นนะเนี่ย เด้งครับเด้งอีกทีเด้งอีกทีเด้งครับเหยียบเมฆแล้วไปครับ อ่าเราเข้ามาในปราสาทลึกเข้าเรื่อยๆแล้วครับ ศัตรูเก่งมากขึ้นเรื่อยๆครับ อืมได้ตังค์ครับ เก็บตังค์ไปก่อนครับ อืมครับอืมยิงเรา กระโดดหลบใกล้ครับ เตะไปก่อนนะง้างมาแต่ไกลครับหลบได้ครับ อืมต่อยครับต่อยอย่างเดียวครับโอ้โดนยิงอีกแล้วครับอืม ดูเดือดมากครับ เก็บตังค์ครับผม คือ เอาคนนี้มีปืนครับ นี่ไงต่อยไป ไม่ให้ทำอะไรได้หรอกครับจนมุมเสร็จเรา เออมีโล่เหรอ มีโล่ต้องนกกระเรียนอย่างเดียวครับนี่ครับนกกระเรียนเรียบร้อยครับ อืม โอเคครับผมไปต่อครับ เฮ้ยมันจะยากไปไหม <laughs> ข้างบนคืออะไรครับ เราคงขึ้นไม่ได้หรอกครับ checkpoint ก่อน โอเคครับมาต่อกันครับผมผมเข้าร้านค้าก่อน อ่ามีหัวใจสองร้อยครับแต่ผมจะไม่เสียตังค์ในตรงนี้นะ เพราะว่าอย่างอื่นไม่น่าสนใจไปต่อครับผม มีแววครับมีแววดีแววอร่อยครับ เอ้า ไอ้นี่คืออะไรครับถือปืนคู่เลยครับแลมโบ้ป่ะครับ อย่าบอกว่าเราต้องเจอมันนะ อ้าวเจอมันจริงๆครับ อ่าหลอกครับปาดาวกระจายไปก่อนโอ้กันได้ด้วยครับ มาข้างหลังครับ โอ้โหต่อยเตะไม่โดนเลยครับมันกันได้ครับ โอ้ยมันกระแทกเราครับโดนลบครับ โอ้ยมันยิงกระสุนเยอะครับนี่ครับกระโดดถีบ นี่ครับต่อยครับมา โอ้ยเราแย่แน่ครับ โอ้เราตายแน่วันนี้ กระโดดหลบครับมาข้างหลังครับโอ้ยโดนกระแทกอีก โดนหลบครับ โดนหลบโดนหลบไปก่อนครับ เลือดเราเหลือน้อยมากครับ ดูท่าทีมันไปก่อนครับว่ามันจะทำไงนี่ครับกระโดดถีบครับแล้วก็โดดหลบครับ อ่าวิ่งนี่ครับกระโดดถีบตรงนี้ครับนี่มา มันไม่ใช่บอสนะครับเพราะมันมันไม่มีเกลือเลือดครับนี่เราโดดหลบครับโดดหลบ อาศัยจังหวะครับ มันจะทำไงครับ นี่ผมมงเหรอ นี่ครับเอ้าโดนเราโดนนี่ครับหลบครับเดี๋ยวมันต้องยิงแน่เลย นี่ไง นี่ครับถีบไปทีครับหลบได้ครับ ถีบไปอีกทีครับ ยังไม่ตายเลยครับอึดมาก <coughs> อ่าในน้องไก่ครับดีมากเลยครับเลือดเราเหลือขีดเดียวด้วยตะกี้ เอาดาวกระจายเลยเอาไม่ได้ครับดาวกระจายบั๊กครับ ดาวกระจายตรงนี้เก็บไม่ได้ครับบั๊ก <laughs> มา สู้กันตัวล้วนๆโอ้ได้ปืนปะโถเอ้ย ดาวกระจายบั๊กอะครับ นี่ครับบั๊กเลยครับไม่ได้ตรงนี้ดาวกระจาย ปะโถเอ้ย วัยรุ่นเซ็งครับดาวกระจายไม่ได้ครับขึ้นไปข้างบนก่อน อ่ามีปุยเมฆครับเอาตกมาเหมือนเดิม <laughs> โดดไม่เก่งครับ สมัยก่อนเล่นเกมมาริโอไม่ไม่เก่งมากครับ อ่าไปต่อครับ คือตรงนี้ไปไหน เอ้า ตกมาเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ไปไหนต่อครับ กระโดดขึ้นไปครับ กระโดดไปอีก ปั๊บ ปั๊บ อ่า ขึ้นบนครับ อ่า เจอทหารตาย อ่า ครับ เหมือนจะเป็นนักการเมืองนะครับ อ้าว โดนนินจาผลักลงไปครับผลักไปสองคนแล้วครับ ยิงอีก จริงๆไม่น่าทำอย่างนี้หรือเปล่าครับ มันโหดร้ายเกินไปเปล่าครับ เออ จบ chapter แล้วนะครับ ก็ ยังไงดีอะ ตอนนี้ผมก็ขอจบ อ่า ตอนนี้ผมก็ขอจบที่ chapter นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเวลามันมีน้อยนะครับ ผมไม่ค่อยว่างเลยตอนนี้ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้มันจบนะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคนผู้ชม คนผู้ดู นะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม